สวัสดีครับ พวกเรามีสมาชิกด้วยกัน 5 คนประกอบด้วย เด็กชายสุปกรณ์ตันเถียนเลขที่ 18 ม.1/4 เด็กหญิงธิดารัตน์พานชาตรีเลขที่ 29 เด็กหญิงเปียวราคำตันเลขที่ 32 เด็กหญิงอเมรานิเกตเลขที่ 38 เด็กหญิงอิสรีพรกล่อมเกลี้ยงเลขที่ 39 วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องชาละวัน
ณ เมืองพิจิตร ชาวบ้านพากันแตกตื่น เมื่อไอ้ด่างเกยไชยจระเข้ร้ายออกอาละวาด ขุนไกรหมอจระเข้จากนนทบุรีและไกรทองลูกชายได้ล่องแพผ่านมาพอดี จึงได้ช่วยชาวบ้านปราบไอ้ด่างเกยไชย แต่ขณะที่ขุนไกรจับไอ้ด่างได้ ท้าวโคจรพญาจระเข้ได้โผล่ขึ้นมางาบขุนไกร จมหายไปในน้ำท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ท้าวโคจรอาศัยอยู่ในถ้ำจระเข้กับท้าวรำไพผู้เป็นพ่อ และลูกชายชื่อว่าชาละวัน ท้าวรำไพพยายามดุด่าว่าท้าวโคจรที่เอาแต่เกเร เที่ยวกัดกินคนไปทั่ว แต่ท้าวโคจรไม่สนใจ จนวันหนึ่ง ท้าวโคจรเกิดไปมีเรื่องกับท้าวพันตาและท้าวพันวันจระเข้ต่างถิ่นจนเกิดการกัดกันตายทั้งสามฝ่าย ทำให้จระเข้ร้ายหมดไป สร้างความยินดีให้กับชาวบ้านเป็นอันมาก
10 ปีผ่านไป ณ บ้านริมน้ำเมืองพิจิตร เศรษฐีมีลูกสาวสองคนคือตะเภาแก้วและตะเภาทอง ทั้งสองได้ออกไปเล่นน้ำ ชาละวันซึ่งโตเป็นหนุ่มเห็นเข้าจึงรู้สึกถูกใจจึงจับตัวนางตะเภาทองไป สร้างความตื่นตกใจให้แก่เศรษฐีเป็นอันมาก เศรษฐีจึงรีบป่าวประกาศตามหาหมอจระเข้ให้มาช่วยกันจับตัวชาละวันพร้อมจะให้รางวัลอย่างงาม
พญาชาละวันมีเมียอยู่แล้วสองคน คือวิมาลาและเลื่อมลาวัลย์ ซึ่งรู้สึกไม่พอใจที่ชาละวันจะเอาตะเภาทองมาเป็นเมียอีก แต่ก็ไม่สามารถขัดชาละวันได้ ชาละวันไม่สนใจคำเตือนของท้าวรำไพว่าจะนำเคราะห์มาสู่ตน ไกรทองได้ล่องแพส่งสินค้ามาจากเมืองนนทบุรี ได้เห็นประกาศของเศรษฐี ก็สนใจรับอาสาปราบเจ้าชาละวัน โดยมีคู่แข่งคือเสี่ยเฮ้ง เจ้าของฟาร์มจระเข้ที่หวังจะได้ตะเภาแก้วมาเป็นเมีย ไกรทองใช้มนต์ล่อชาละวันออกมาหวังใช้หอกจัดการกับเจ้าชาละวันแต่หอกทำอันตรายชาละวันไม่ได้
ก่อนที่ไกรทองจะถูกชาละวันเล่นอาจารย์คงก็มาช่วยไกรทองเอาไว้ได้ ไกรทองรู้ว่าอาจารย์คงคืออาจารย์ของขุนไกรพ่อของตน จึงขอให้อาจารย์คงช่วยฝึกวิชาให้จนเก่งกล้า อาจารย์คงบอกว่าการจะฆ่าชาละวันได้ต้องใช้หอกสัตตโลหะเท่านั้น ไกรทองจึงไปหาช่างตีเหล็กที่บึงจระเข้สามพัน โดยมีเสี่ยเฮงแอบติดตามไปหวังจะแย่งหอกมาจากไกรทอง แต่กรรมตามทันเมื่อเสี่ยเฮงพลาดท่าตกลงไปในบึงถูกจระเข้กัดกินจนตาย
ท้าวรำไพเตือนชาละวันว่ากำลังมีเคราะห์ ให้ชาละวันบำเพ็ญศีลอยู่แต่ในถ้ำ แต่ชาละวันทนมนต์เรียกจระเข้ของไกรทองไม่ไหวจึงต้องระเบิดถ้ำออกมา ไกรทองได้ใช้เทียนระเบิดน้ำบุกเข้าไปเพื่อช่วยตะเภาทอง และเกิดการต่อสู้กับชาละวันขึ้น ไกรทองได้โอกาสใช้หอกสัตตโลหะแทงเข้าชาละวันจนตาย ชาวเมืองพิจิตรกลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง ตำนานของไกรทองได้คงอยู่คู่เมืองพิจิตรตั้งแต่นั้นมา
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปุ๋ยด้วยนะ